ผมมองว่าจริงๆปลาทุกตัวมันมีเอกลักษณ์ของมัน
โจทย์แรกให้ดูสามวินาทีครับหนึ่งสองสาม
ปลาอังเกยครับไม่มีเกล็ดมีเส้นข้างตัวปมหางโฉมงามครับ
ครับ
โอ้โหรู้เลยอ่ะ
จริงๆในเมนูเนี่ยผมมีห้าปลา
เหลืองอลาม
โอ้โห สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่มารายการเดี๋ยวผมต้องอวดโอมก่อน
ขอบคุณเช่นกันครับ ครับ
ที่เป็นลูกค้า
โอ้ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่
อ่าของจริงของจริงนี่
เห
จริงครับ
ผมไปกินมาแล้ว
รอ
โดยบังเอิญ
มีหน้าล่ะ
โอ้
ท่านผู้การครับที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่เมื่อตอนต้นรายการว่ามีปลาทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้ดูน่ารับประทานเหลือเกินวันนี้ได้ชิมครับ
อุ๊ย
โอ้ยเอา
บางท่าน
เนี่ย
บางท่านได้ชิม
ร้าย เป็นคนร้าย
นี่คือผม
เอ่อเริ่ม
ผมเป็นคน
เริ่ม
ผมเป็นคนชอบกินปลามากครับผมออกตัวก่อนเลย
ถูก
แล้วคุณเงาะกำลังอยู่ในช่วงที่เป็นโปรแกรมคลีนครับ
อ๋อครูคลีนโอ้ยถ้าคลีนกินปลาไม่ได้
อืมปลานี่มันคลีนนะคะทราบไหมคะทราบ
อ๋อคลีน
อืมแต่มัน
ไหมคะ
กินได้
ทอดนะฮะ
เออเออ
ทอดคุณคุณเลาะเลาะไอ้ช่วงทอดได้ค่ะ
เอาแป้งออกได้
มัน
ได้ได้
อ่าข้างในเนื้อจะเอาเป็นว่าเราจะกินน่ะ
มันอร่อยมันอร่อยตรงนั้นแหละครับ
เราจะกินใช่คุณจะกิน
กิน
โอเคครับ
ใครจะได้กินบ้างนะครับทีมงานครับโจทย์แรกมาครับ
ปลาอะไร
ท่านผู้การครับเราท้าเรื่องความแม่นยำของโอม โจทย์ของเราคือท้าทายโอมให้แล่ปลาครับน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม บวกลบได้ไม่เกินห้ากรัมนั่นหมายความว่า ร้อยกรัมนี่คือเป๊ะ ร้อยห้าคือได้เก้าสิบห้าก็ได้ร้อยกรัมบวกลบได้ไม่เกินห้าท่านผู้การครับท่านต้องลุ้นว่า
ครับ
เดี๋ยวพอโอมวางเนื้อปลาลงในจานหมายเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยท่านเลือกห้ามซ้ำกันใครที่ใกล้เคียงที่สุดสองท่าน ได้ชิม
อืมจ้า
โอมครับเชิญได้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวผมตัดแต่งออกนิดนึงก่อนครับ
ได้เลยครับ หนึ่งร้อยกรัม นี่นี่กะว่าประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมว่าน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบใหญ่ไปนิด
อ่าแก้ตัดแต่งได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผม
หรือหรือจะเอาชิ้นอื่นก็ได้ครับ
ผมจะลองชิ้นอื่นเลยเดี๋ยวผมจะลองดูเพราะผมสามารถใช้ได้ทั้งนี้ใช่ไหม
ชิ้นอื่นเลยครับ ใช้ได้หมดเลยครับ
แล้วก็เลือกสามชิ้นที่ใกล้
ได้ที่เหลือเรานำไปปรุงอาหารอยู่แล้ว
ครับผม นี้ได้
ท่านการครับท่านดูยากมากครับโอมครับดูเหมือนว่าชิ้นแรกเนี่ยโอมจะลังเลสุดนะ
ครับ
โอมจะเอาชิ้นแรกเนี่ยวางที่หมายเลขอะไรครับเชิญแล้วแต่โอมนะครับ
ผมไม่เห็นเบอร์ด้วยครับ
อ่าเอาหนึ่งอยู่นี่ครับหนึ่งอยู่นี่อ่าสองแล้วก็สาม
ครับ เอานี้แล้วกันครับ
อันนี้วางเบอร์สองนะครับนี่เขาไม่มั่นใจนะ
ครับ อ่า
อ่า
ผมว่าสองอันนี้น่าจะใกล้เคียงกันเลย
อ่า
ครับ วางเบอร์หนึ่ง
ครับ
กับวางเบอร์สามครับ
เอ่อกรรมการอยากจะใครตอบก่อนหรือว่าจะให้สิทธิ์ใครตอบก่อนอะไรยังไงไหมครับ
ฮะ
หรือว่าพี่หอยจะลองตอบก่อนไหมครับ
ให้พี่หอยไปเลยค่ะ
ให้พี่หอยตอบก่อนครับ
ค่ะ
เพราะทุกครั้งพี่หอยจะไม่มีโอกาสได้ตอบก่อน
ใช่ค่ะ
มันมันจะดีเหรอฮะ มันจะแม่นนะคร
อ่างั้นครูกับโต
ู
อ่ะ งั้นไปพัก
ครับไม่น่าพูดเนาะ
ครับ ตกลงพี่หอยจะเลือกไหม
อะไรนะ
เลือกไหมหรือให้
คุณให้โอกาสผมขนาดนี้ผมก็ต้องเลือกดิ
พี่เลือกเลขอะไร
ผมเลือกเลขหนึ่ง
นั่น
พี่หอยเลือกเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งนะ
เป๊ะ
หนึ่งนี่เป๊ะเลยนะ
ร้อย
ร้อยเป๊ะเลย
ร้อยเป๊ะ
หนึ่งร้อยเป๊ะครูกับโตใครเลือกครับ
ครูครับไม่ครูเออ
ให้ครูง้อเลือกครูง้อเลือกเลขอะไรครับ
ครูดันไปได้ยินว่าเขาบอกเขาไม่แน่ใจสองครูเอาสามไปกันนะโต
ครูสามนะครับพี่หอยหนึ่งแล้วก็โตสองนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ย้ำกติกานะครับใครใกล้เคียงร้อยกรัมที่สุดได้ชิมสองท่านนะครับเริ่มจากหมายเลขหนึ่งครับโอมครับ
ครับ วางเลยนะครับ
เชิญเลยครับหมายเลขหนึ่งน้ำหนักที่ได้คือ
เป๊ะ
หนึ่งร้อยสองกรัมครับใกล้มากค้รับใกล้มากครับ
โอ โห
พี่ยังไม่แน่ใจ
สอง
ยังไม่แน่ใจ
สองอาจจะพอดีเพราะสองมันเล็กกว่านิดนึงผมว่าสองอาจจะพอดีร้อย
เอ่อหนึ่งออกก่อนครับเดี๋ยวขอไปสามครับขอ
ครับ
นะครับ
ครับ
ไปสามเพราะเราไม่รู้ว่าสองคืออย่างไรนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
สองน่าจะเบาที่สุด
หนึ่งคือร้อยสองนะครับหมายเลขสามน้ำหนักที่ได้คือ
เป๊ะเป๊ะ
ร้อยสี่
อ้าว
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสามจุดห้า
มาเลยฮะ
สามจุดห้าค่ะสามจุดห้า
ร้อยสามจุดห้าร้อยสามจุดห้าร้อยสามจุด
สามจุดห้าค่ะ
ผมใกล้กว่
ห้า
ผมว่า
หลักของโต
า
ผมว่าสองสอง
เอ่ออันที่เราไม่มั่นใจนะครับพี่ซุปถามนิดนึงสิว่าเราไม่มั่นใจไปทางว่าเขาหนักกว่าสองชิ้นนี้หรือเขาเบากว่าสองชิ้นนี้
สองมันเล็ก เบากว่า
ผมรู้สึกว่าจะหนักกว่า
อ๋อเหรอครับผมดู
อืม
โตครับถ้าหนักกว่านี่ก็
ผมดูเหมือนผมดูนึกว่ามันจะเบาครับ
ก็แสดงว่าตัวนี้ถ้าในความรู้สึกของโอมมันจะหนักกว่า
ครับ
มันจะหนักกว่า
อ๋อ
เอ๊ะ ครับ
เอ๊ะโถเอ๊ะโต
เอ๊ะเหรอครับ
ตอนนี้มีร้อยสอง ร้อยสามจุดห้านะครับชิ้นนี้ถ้าหนักกว่าเนี่ยคิดว่าหนักกว่าสักกี่กรัมถ้าถ้าชิ้นถ้าชิ้นนี้ร้อยสามจุดห้าชิ้นนี้สักเท่าไหร่
ร้อยต่างกันนิดเดียวเลยครับร้อยสี่ร้อยห้าเงี้ยครับ
เอ่อ เอ่อโตครับให้โตเลือกสองแบบคือว่าโตยืนยันว่าโตใกล้เคียงร้อยหรือจะเอาคำตอบใหม่ถ้าโตตอบถูกโตได้ชิมครับ
ครับ
อืม
ผมมองเรามองตรงนี้แล้วผมนึกว่ามันบางกว่าผมแต่จริงๆแล้วมันหนักกว่าใช่ไหมครับ
ของครูง้อเนี่ยร้อยสามจุดห้า
ครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเขาหนักกว่าโตคิดว่าน้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ผมว่าร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่นะโตคิดว่าร้อยสี่นะครับและน้ำหนักที่ได้คือ
เย้
หนึ่งร้อยสี่กรัมครับ
เฮ้ย อ๋อโอเคโอเคโอเคสี่ร้อย
วันนี้กรรมการสามท่านได้ชิมครับ
ครับ
ทีมงานครับเสิร์ฟได้เลยครับ ท่านกรรมการครับนี่คือ fish and chip แบบกล่องสุ่มครับปลาสามชนิดนี้ไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ไม่เหมือนกันท่านอาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูปลาชิ้นแรกของโตนะครับ
น่าจะเป็นน้ำดอกไม้นะครับตัวนี้
อืมใช่มันมันมันดูแน่นๆไหมครับใช่ไหม
น่าจะเป็นน้ำดอกไม้ เนื้อมันจะค่อนข้างเอ่อแน่นๆแล้วก็มีเป็นเส้นใหญ่
อ่า
ครับ
นี่ของครูเงาะนะครับ เดี๋ยวลองพอความพอเราทอดแล้วมันดูยากหน่อยนะครับโอม
ครับ
โอมลองดูหน่อยว่าน่าจะเป็นปลาอะไรครับ
อ่าตัวนี้ค่อนข้างชัดเหมือนกันเพราะว่าอ่าขาวมากๆเลยแล้วก็ละเอียดน่าจะเป็นกุศลาด
อ่า
อ่า
และอันนี้เนื้อมันเป็นแบบนิ่มๆป่ะคะ
เนื้อนิ่มครับเนื้อนิ่มครับ
โอ้ชอบเนื้อนิ่ม
ของพี่หอยครับ
ตัวนี้เป็นขี้ตังเบ็ดครับ
ยังไงนะครับคิด
ที่ตัง
มันมีสองชื่อนะก็คือคนใต้จะเรียกขี้ตังเบ็ด
ตังเบ็ด อ่า อ่า
คนกรุงเทพจะเรียกเสือซ่อนเล็บ
โอ้ยเหมาะกับพี่เสือซ่อนเล็บโอ้โห
อ่าครับ ครับเสือซ่อนเล็บฮะ
ถ้าถ้าเอาเป็นราคานะครับกรัมเท่ากันเนี่ยตัวไหนแพงสุดครับ
กุสลาดครับ
อ่าครูเงาะครูเงาะแพงสุดนะครับลองลงมาครับ
ครับ อ่าเป็นเสือซ่อนเล็บครับ
เสือซ่อนเล็บแสดงว่าตรงนี้กรัม
อันนี้ตัวเป็นตัวเริ่มต้น
ถูกถูกสุดก็ไม่อาจจะไม่ได้หมายความว่าไม่อร่อย
ใช่ครับ
มันแล้วแต่ความชอบ texture
ใช่แล้วแต่ texture
ใช่ครับก็เลยอยากให้มาลองหลายๆปลา
จะคุยกันนานเลยค่ะ
ลองดูครับ
ครับ
ครีมนี้อะไรฮะครีม
ลองดูครับ
อ่า tartar sauce ครับเป็น homemade tartar sauce
คือเนื่องจากว่าไม่ใช่ครัวของโอมเองนะครับเป็นครัวที่เราตั้งขึ้นชั่วคราวฮะรสชาติจะไม่เหมือนที่ร้านครับ
อื
อืม
มละมุน ละมุนมาก
เสือซ่อนเล็บ
หอมอ่ะ
อันนี้เนื้อมันแน่นมากเลยครับ
นั่นเลยใช่ไหม
ครับ
เนื้อมัน มันเหมือนกับ แน่นนะครับ
ท่านผู้การครับ เรามีเนื้อปลาครับแล้วเราครอบด้วยฝาโจทย์แรกให้ดูสามวินาทีครับท่านผู้การครับอยากจะให้เป็นฝาไหนครับ
ฝาสี่ค่ะ
สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นี้นะครับ
สามวิอะครับ
ค่ะ
โอมครับพี่ซุปให้ดูสามวินะ
ครับ ครับ
พร้อมนะครับสามวินะครับ หนึ่งสอง
โอ
สาม
รู้เลยเหรอ
โอ้โหรู้เลยเหรอ่ะ
รู้เลยครับ
โอ้โห
ตอบชื่อก่อนครับ
อ่ะ อ่าปลาอังเกยครับ
ปลาอังเกยปลาอังเกยคืออะไรอะครับ
ปลาอังเกยเป็นปลาตระกูลกระพงนะครับบางคนเรียกกระพงทอง
อ่า
จริงๆตัวนี้คนไทยไม่ค่อยได้กินส่วนมากส่งมาเลเซียหมด
เพราะ
อืม
มาเลเซียชอบ
อ๋อคือเป็นเป็นเนื้อที่ชาวมาเลเซียชอบ
ใช่ครับมีความคล้ายกระพงขาวแต่มันจะ firm กว่า
อ่า อ่าแน่นกว่า
มี texture มากกว่า ระหว่างกระพงขาวกับกระพงแดง
ใครแพงกว่า
ตัวนี้จริงๆแพงกว่าครับ
อ๋อเขาขายกันโลละกี่บาทครับ
ขายกันอยู่โลนึงประมาณสามร้อยกว่าบาทสำหรับปลาตัวโน้ไม่ใช่เนื้อล้วน
อ๋อก็โหราคาดีนะโล
ครับ
อืม
ละสามร้อยกว่าบาท
ครับ ครับ
ชื่อของเขาคือ
ปลาอังเกยครับ
ปลาอังเกยใช่ไหมครับปลาอังเกยและเฉลยคือ
โอ้ถูกต้อง
ปลาอังเกยถูกต้องครับ ถูกหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ดูเหมือนว่าสามวิจะเยอะไป
จริงค่ะ
สามวิเยอะไปขอน้อยกว่าสามวิผมขอแบบสักวิเดียว
อุ้ย
ให้วิเดียวพอ
โอ้
ค่อยๆลดสิ
กรรมการครับ
ดูสีก็รู้เลยครับ
วิเดียวครับวิเดียว วิเดียว
พี่โตอันไหน
ฝาไหนดีครับ นี่นะครับ
ครับ
วิเดียวนะครับพี่ซุปนับหนึ่งแล้ววางเลยนะครับ หนึ่ง
โอ้โห
เร็วมากเลยอ่ะ
ผมยังไม่เห็นเลย
ตัวนี้ไม่เห็นหนังด้วยยาก
มันไม่ค่อยมีลายด้วย
เอามันไม่มีหนังใช่มันไม่มีหนัง
นะ ไม่มีหนังนะยากนะ
ไม่มีหนังอ่ะพี่ให้ดูอีกนิดนึง
ตะกี้เห็นแวบๆ
อ่ะพี่ให้ดูอีกนิดนึงนะแวบอ่ะ
น่าจะเป็นเก๋าดอกแดง
เก๋าดอกแดง
ครับ
อะไรที่ทำให้คิดว่าเป็นเก๋าดอกแดงครับ
สีของเนื้อแล้วก็ ไขมันตรงเชิงตรงนี้ครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปลาเก๋าดอกแดง
เอ่อ ความมั่นใจในคำตอบ เต็มร้อยได้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเห็นอย่างเงี้ยผมว่าหนึ่งร้อย
วันนี้แสดงว่ามั่นใจมากเก๋าดอกแดงนะ
ครับ ครับ
คำตอบคือ
โอ้
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เก๋าดอกแดงถูกต้องครับ ท่านการครับวิหนึ่งก็จะเยอะไป
จ้ะ
ผมว่าต้องน้อยต้องน้อย
ยังอีก
เสี้ยว
กว่าวิ
ยังอีก
เดียว
ขอแบบเสี้ยววิครับพี่หอยครับฝาไหนดีครับ
อืม นู่น
สุดเลยนะครับ นี่เลยครับ
ครับ
พี่ซุปจะเปิดไม่ถึงวินะครับประมาณเสี้ยววินะครับ
ครับ
พร้อมแวบ
ตัวนี้ character เขาชัด
เหมือนจะง่าย
อ่า
ครับ ใช่
รู้เลย
รู้เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
เหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
กรรมการดูทันไหมครับ
มันแต่
ฮะ
ขาวขาว
แต่อันนี้มันเห็นตัวเห็นใช่ไหมครับมันก็เลยง่าย
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนเห็นหนังเขาด้วย
มันมีหนังตัวนี้มันมี membrane ชั้นหนึ่ง
พี่พี่ซุปพี่ซุปอะรู้สึกว่ามันมีความคล้ายปลาจระเม็ดเท่าที่เห็นนะ
ใช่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 
ผิวมันนะแต่ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันคือปลาอะไรอะ
ปลาวัวกระดาษ
ปลาโอ้โหเกิดมาไม่เคยได้ยินปลาวัวกระดาษ
ครับ
ทำไมถึงชื่อนี้ครับปลาวัวกระดาษ
ปลาวัวผมไม่แน่ใจว่าคนตั้งชื่อเป็นเพราะอะไรแต่ด้วยความที่อ่ามันเป็นหนังที่มันสักๆเหมือนกระดาษทรายด้วยแหละผมว่า
อ่า
ปลาวัวอาจหลายคนถ้าเกิดคนดำน้ำเคยจะได้ยินปลาวัวปลาวัวจริงๆก็มีหลายพันธุ์ปลาวัวกระดาษอันหนึ่งที่มันเป็นพันธุ์ที่ไม่มีเกล็ดแล้วก็มีหนังหุ้ม
อืม
และเนี่ยคือเราลอกหนังชั้นที่มันสักๆเหมือนกระดาษทรายไปแล้ว
ครับ
ครับ
เหลือ membrane อีกชั้นหนึ่งภายใน
อ๋อนี่ไม่ใช่หนังเหรอครับ
เป็นหนังชั้นที่สอง
อ๋อคือหนังที่สักๆถูกลอกไปแล้ว
อ่า ใช่ใช่
แพงหรือถูกครับตัวนี้
ตัวนี้จริงๆตอนแรกไม่มีมูลค่าเลยเพราะว่าชาวประมงไม่อยากจะจับบางทีบอกว่าถึงฤดูกาลมันมีเยอะๆชาวประมงบอกไม่ออกไปจับเพราะว่า
ไม่ได้อะไร
ไม่คุ้มน้ำแข็งไม่คุ้มค่าน้ำมันเพราะว่าราคามันไม่มีเลย
อ๋อโอเค ไม่มี demand
อืม
ใช่
ไม่มี demand ไม่มีความต้องการ
ซึ่งอร่อยมาก
โอ้ย
ตอนตอนก่อนหน้านี้นะเอาตอนก่อนหน้านี้
งง
ครับ
นะที่เขาไม่จับกันนะถ้ามีคนจับมาขายโลละกี่บาท
ครับ น่าจะยี่สิบ
โอ้โ
ยี่สิบบาท
สามสิบ
ห
ครับ
ไว้
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ผมซื้อกิโลเป็นร้อย
โอ้
ร้อยกว่า
เนี่ยครับเป็นการ
ครับ
เพิ่ม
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 มูลค่า
มูลค่า
โอกาสให้ชาวประมงด้วยเพราะว่าเมื่อเราสร้าง
จริงจริง
supply หรือตลาดได้อะ
ครับ
โอกาสมันทั่วถึงทั้งประเทศนะครับ แต่คำถามคือมันใช่ปลาวัวกระดาษจริงหรือเปล่าเฉลยนะครับ
อืม
ปลาวัวกระดาษครับถูกต้องครับ
ชัดเจน
ท่านผู้การครับเขารู้เรื่องปลาเยอะ ให้เขาดูไม่ได้ครับ ต้องท้าให้เขาปิดตาและสัมผัสและตอนนี้แหละครับกรรมการจะได้ลุ้นครับ กรรมการจะได้ลุ้นกับโจทย์นี้ครับทีมงานครับพี่ซุปขอปิดตาครับ
แล้วจะตอบได้เหรอครับ
ใช้นิ้วสัมผัสใช้นิ้วสัมผัส ให้เวลาเต็มที่เลยแต่ความสนุกอยู่ที่กรรมการ กรรมการครับฝาก็ยังปิดอยู่เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรครับพี่หอยเลือกก่อนเลยครับ
ค่ะ เออค่ะ
พี่หอยเลือกก่อนเลยเงื่อนไขพิเศษคือกรรมการท่านใดเลือก แล้วโอมใช้เวลาน้อยที่สุด ท่านจะเป็นผู้ชนะได้ชิมเมนูพิเศษในวันนี้ครับให้ท่านเดียวครับจากโจทย์โจทย์นี้นะครับให้ท่านเดียว
จ้า
พี่หอยครับพี่เลือกก่อนเลยครับ
ผมชอบแว่นนะฮะ เอามอไซค์ให้เขาสักคันได้ไหมฮะ
พี่
แล้วถ้าเกิดผมตอบไม่ได้ทำไง
ถ้าตอบไม่ได้ก็อายนิดนึง
เอ อไม่เป็นไรหรอก
นี่นะครับพี่หอยครับ
ครับ
ท่านผู้การครับเอ่อเมื่อนิ้วเขาโดนปั๊บเนี่ยเวลาจะขึ้นครับ
อืม
เพื่อเป็นการจับเวลาว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่นะครับโอมครับเวลาจะเริ่มจับเมื่อโอมใช้นิ้วสัมผัสปลานะครับถ้าโอมตอบชื่อมาแล้วยังไม่ถูกเวลาจะไม่หยุดเวลาหยุดก็ต่อเมื่อโอมตอบถูกนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วโอมเอานิ้วมา จับเวลาครับ
ยากอะ
ลองสุ่มตอบได้นะครับตอบผิดก็ไม่เป็นไรครับเวลายังไม่หยุด
อ่าฮะ เชิงเยอะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาหูช้างครับ
ถูกต้องครับ ปลาหูช้างครับ
โอ้
โอ้
ใช้จับเอา
ยี่สิบสามวิ
ใช้เวลาไป ยี่สิบสามจุดศูนย์แปด วินาทีครับ
ของพี่หอย
ต่อไปครับไล่ไปที่ครูเงาะครับครู
ค่ะ
นี่นะครับ
ตรงหน้าเลยค่ะ
สำหรับเรามันคล้ายๆกันหมดแบบอ๋ออันนี้มีหนังอะ
โอมครับ
ครับ
จานต่อไปจะใช้เวลาเท่าไหร่ ทีมงานเราพร้อมนะครับ
สู้ๆค่ะ
นิ้วพร้อมนะครับ
ครับ
เชิญครับจับเวลาครับ
ลองทายมาเรื่อยๆได้ค่ะ
อันนี้ มีหนังด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ปลาหนังด้วย
ครับ
ไม่มีเกล็ด มีเส้นข้างตัวบนหาง
ครับ ครับ
ผมว่าน่าจะเป็น โฉมงามครับ
ถูกต้องครับโฉมงามครับ
พร้อมเอ่ยพร้อมงาม
สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ วินาทีครับแม่ครูก็เข้าใจเรื่องเนื้อปลาเนาะ
โอ้ยยังอยากรู้
โฉมงาม
เข้าใจเรื่องเนื้อปลา
โฉมงามไม่ไม่ยาก
มันมันเป็นปลาหนังแล้วมันง่ายมันมีหนังด้วยแล้วมันง่ายขึ้น
ใช่มีหนังเมื่อ
ใช่
แล้วมี
นี่ไง
กี้เห็นมีหนัง
เอกลักษณ์
บุญบาป
พี่หอยครับตอนนี้พี่เป็นผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับ ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมผมเมื่อกี้ผม
มาลุ้นครูเงาะกับ กับโต นะ
top form ไปแล้วฮะไม่เป็นไรฮะ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจ จานสุดท้ายครับจานสุดท้ายเป้าหมายคือต้องเร็วกว่า
ครับ
สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ และนี่คือปลาของโตครับ
โอ้ยอันนี้ยากอันนี้เหมือนกับไม่มีอะไรให้สัมผัสเลยไหมครับ
จับเวลาครับ
ไม่มีหนังไม่มีอะไรให้รูปเลยอะ
ไม่มีหนังด้วย เนื้อนิ่ม ตัวเล็กด้วย
ครูลุ้นมากเลยนะลุ้นไปนะ
ผมว่าน่าจะเหลืองญี่ปุ่นครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
โอ้โห
ผมว่าโอมอ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่มั่นใจก็ไม่ตอบ
ใช
อืม่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆมันพอจะจริงๆเรานึกถึงเหลืองญี่ปุ่นนานหรือยัง
อ่าตอนแรกมาจับทิ่มไปเลยไม่มีหนังเนี่ยยาก
ยากอ่ะ
ผมเปิดได้ยัง
เปิดได้แล้วครับเชิญครับเปิดได้แล้วครับคือถ้าเป็นซุปฝืนว่าสิบวิต้องตอบเงี้ยได้ไหมสิบวิต้องตอบ
ยัง สิบวิต้องตอบมันก็คือมันมันก็กดดันขึ้นมาก็
อ่า
มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคือ
อ่าอ่าคือที่เราตอบที่เราตอบนี่คือเรามั่นใจว่าร้อย
ค่อยๆใช่คิดว่าไม่ร้อยแหละแต่ใกล้อะแต่พอรู้สึกว่าเหลืองญี่ปุ่นน่ะคือเนื้อมันจะนิ่มๆแล้ว
อืม
อ่า
เป็นปลาตัวเล็ก
อ่า
อะไรเงี้ยก็รู้สึกพอพอย่อมาเรื่อยๆมันก็สโคปมาเหลือไม่เป็นปลานี้ปลานี้ปลานี้นะ
แต่ที่แน่ๆท่านผู้การครับโจทย์ทุกโจทย์ไม่ได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ผู้ชายคนนี้ตอบถูกทุกข้อครับ
ขั้นแรกโอมเริ่มต้นด้วยการเตรียมซอสก่อนเลยครับซึ่งโอมบอกกับทีมงานว่ามีทั้งหมดสามซอสด้วยกันซอสแรกก็คือทาท่าซอส ซอสคู่หูสำหรับเมนู Fish and Chips ต่อมาก็คือ seafood mayo sauce ซึ่งเป็นซอสสูตรพิเศษที่ผสมผสานกันระหว่างอาหารฝรั่งและอาหารไทย ส่วนซอสสุดท้ายก็คือซอสมะขาม ที่คนมักชอบทานกับของทอดครับ เมื่อเตรียมซอสทั้งสามจนเสร็จโอมก็ทำการทอดมันฝรั่งกุ้งและปลาหมึกต่ออือหือทอดได้กรอบน่ากินมากครับ และสุดท้ายไฮไลท์ของเมนูนี้ก็คือปลาอีโต้มอนตัวนี้ครับ เมนู Fish and Chips จากปลาตัวนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันต่อบนเวทีครับ
ผมชอบโอมตรงไหนรู้ไหมวันที่ไปร้านเขาร้านแรกเรารู้สึกมันมันดีใจนะเวลาเราเห็น
ครับ
อืม
คนรุ่นใหม่เขาสร้างสรรค์เมนูอะไรที่แบบว่า
อืม
แล้วมันติดตลาดนะ
เออมันมันพิเศษแต่ใช้ปลา
ชอบชอบ
มันอร่อยจริงๆนะพี่เมื่อกี้มันหอมอร่อย
ไทยอ่ะมาเพิ่มมูลค่า นี่ถ้าครูไปที่ร้านจะดีกว่านี้เพราะตรงนี้มันไม่ใช่ครัวกลางไม่ใช่ครัวเขาจริงๆทีม
จะยิ่งกว่านี้ใช่ไหม อ่า
ใช่
งานบอกว่าตอนนี้ เมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
วิเร็ว
โอ้
ชอบ
เดี๋ยวครูตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะอ่า
ย ได้ค่ะได้ค่ะ
อำนาจอยู่ในมือครูครับ
ค่ะ
โอ้โห
พวกเราครับ
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับโอมและเมนูของเขาครับ
อยู่ในมือเขา
อืม โอ้โห
อลังจริงๆ
โอ้มาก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 
หัวลังมาก
โอ้โห
โอ้กินมะนาวก็ได้นะ ชิ้นใหญ่มาก
เนื้อครึ่งตัวของปลาตัว
อือหือ
โหเนี่ยครับ
ตะกี้ครับ
โอ้ไอ้กลมๆนั้นไม่ใช่เนื้อปลาเหรอฮะ
อันนี้ทางนี้ครับก็เป็นปลาหมึกกับกุ้งครับ
กินหมึกก็ได้กินกุ้งก็ได้
นี่เมนูนี้คิดไว้หรือยังครับจะเรียกว่าอะไรดีครับ
อ่าผมว่าน่าจะเป็น Ocean and Chips
โอ้โห
Ocean and Chip ครับโอ้โห
ครับ
ยอด
ผมครับเรายกไปเสิร์ฟกรรมการกันครับ
ได้
อนุญาตเคลียร์นะคะ
วางที่หน้าครูเงาะเนาะ
ครับผม
ค่ะ โอ้โหโหเหลืองอลาม
หิวไหมพี่
อะไรนะ
พี่หิวไหม
อยากให้ฟังเสียงท้องร้อง
เมนูนี้ถ้าถ้าคิดราคาประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ เจ็ดพัน ครับ
เจ็ดพันใช่ไหม
จานนี้เพราะว่าเครื่องเยอะจริงๆครับ
ครับ ครับ
โอ้มีกุ้งมีปลาหมึกด้วย
ก็สักสักเจ็ดคนอะมุงกันนะ
ครับ
เจ็ดคน
อันนี้มาทั้งตัวเลยใช่ไหมฮะ
ครึ่งตัวครับก็คือเลาะออกมาทั้ง
คือตัว
ครึ่ง
แผ่นทั้งฝั่ง
ที่เราเห็นมาสักครู่ฮะ
อืมฝั่ง
ฝั่งเดียว
ใช่ฝั่งหนึ่งครับ
เอ่อพี่พี่หอยผมว่าพี่วักทองพี่ต้องมาแล้วครับเพราะตอนนี้น้ำจิ้มมีสามเหมือนจะมีสาม
สวย อะไรนะครับ
น้ำจิ้มสามแบบเลยเหรอคะ
ถ้วยนะครับน้ำจิ้มสามแบบที่ต่างกันยังไงครับ
อ่าอันแรกก็คือเป็น
ขอขอช้อนกลางด้วยนะครับ
เป็น tartar sauce standard ของที่ร้านแหละ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็สองอันที่เป็นน้ำจิ้มใหม่ก็คือจะเป็นซีฟู้ดมายองเนส
อ่
โอ้โ
อ่ามี
า
ห
ความเป็นไทยเข้ามาครับและอีกอันหนึ่งก็เป็นอ่าเป็นซอสมะขาม
โอ้โ
โอ้ยซอสมะขามนี่
ครับ
ห
แหละที่อยากให้มีโอ้ยซอสมะขาม
ครับ
ต้องจิ้มกุ้ง
ใช่ครับ feel เหมือนกุ้งครับ
โอ้ยน้ำลายสอเลย
ให้น้องโตก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
อ่าได้เลยครับ
ซีฟู้ดก็จะเผ็ด
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วนะฮะ
สองครับ
สองแล้วฮะ
ครับ
ผมว่าน่าจะไปเปิดอีกสาขาหนึ่งนะฮะ
ที่ไหนครับ
ที่สยาม เพราะแถวนั้นจะมีคนไปเรียนการแสดงเยอะ
สยาม
โอ้
นะฮะ
ชื่ออะไรนะครับอะไรครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะเดอะอะไรนะฮะ
เดอะเดอะอะไรนะ อ่าเดอะดรา
The Drama อะไรนะ Academy อะไรป่ะ
เดอะดราม่าอะคาเดมี่
อ่า
พี่จำเบอร์โทรได้ไหมถ้าพี่จำเบอร์โทรได้เนี่ยเรื่องนี้
อยู่ที่แอม
แหม
เกิดเลย
เบอร์โทรอยู่หน้า
อ่าเบอร์โทรอยู่ข้างหน้านี้
นี่
อ่ากูกูว่าไงกู
โอ้ หุยแบบเขาทำกันเขาทำงานการบ้านดีมากนะคะ
เออ เนื้อวักทองวักทองนะ
ได้
วักทองวักทอง
เออเออ
วักทองไปเปิดแถวนั้นนะคนไปเรียน
เอาเอา
เออ
เรียนพวกการแสดงเรียนการพูดอะไรเยอะ
ตกลงตกลงทีมงานเอาจานมาได้ไหมครู
อะไรนะคะ
เออ
ทีมงานเอาจานอีกจานไหม
เอามาได้เลยค่ะเอามาได้เลยค่ะ
ทีมงานครับเอาจานอีกชุดให้พี่หอยหน่อยครับ
อืม อื มคุณไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลยนะ
ครับพี่ผมตะกากครับพี่ แล้วผมยังจะเอาซอสมะขามพี่ด้วยครับ
เออได้ครับ
ผมยังจะไปจิ้มซอสมะขาม
พุงพุง
เชิญ
พี่ด้วย
เอาเยอะไหมคะ
ใหญ่ไปกู
ปลาให้จิ้มไปไหนครับ
อันนี้คือ standard ครับซีฟู้ดมาโยลองดูได้ครับ
ซีฟู้ดมายองเนส
จะเป็นรสรสแซ่บ
อืม
อ่าก็คือมีความเป็น
อืม
อ๋อ
ไทยครับ
นี่ค่ะ
อยากให้พี่ซุปลองซีฟู้ดมาโยด้วย
อืมอืมอืม
โอ้โหชิ้นใหญ่มากเลยอะครู
อืมอ๋อ
อืม อืม
อร่อยมาก
มีหมึกมีกุ้ง
มีหมึกมีกุ้งครับ
สาขาอารีจะมีจะมีเมนูเยอะกว่า
ใช่ครับอารีจะมีพวกทาปาสด้วยจะมีพวกพาสต้าด้วย
อารีตรงไหนของอารีฮะ
อารีซอยสี่ฝั่งเหนือครับ
อืม อร่อยจริงอร่อยจริง
เนื้อปลาดีมากนะฮะเนื้อปลาแบบนุ่มมากนุ่ม
ผมว่าถ้าเราไปต่างประเทศนะเราชิมคุณภาพนี้มันก็คือคุณภาพ
อืม
standard ระดับต่างประเทศที่เขาทำกันนะแต่ความภูมิใจคือนี่คือเนื้อปลาไทย
จริงๆค่ะ อือหือ
ที่เพิ่มมูลค่าและสร้างสรรค์เมนูโดยคน
ใช่
แล้วเนื้อนี้เราไม่ฮิตได้ยังไงอะเนื้อปลาแบบเนี้ยเนาะ
ไทยครับ อืม
โอ้โดดเด็ดมากเด็ดมาก
ใจหนึ่งก็อยากจะสรุปจบแล้วนะแต่อีกใจ
เนื้อแน่น
มัน
หนึ่งขอกุ้งอีกตัว
มัน มัน ปลาเหล่านั้นมัน
อือหือ
มันเหมือนมันแน่นกว่ากระพงด้วยป่ะครับ
ใช่ครับ
บางทีกระพง เราตัดปุ๊บ
ซอส
เละ
มันมันมันเละ
มะขาม
เลยใช่
ใช่
ซอสมะขามคือดีมาก
อันนี้มันเป็น
ครับ
ไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้ปลาพวกนี้
ใช่ครับมันน่าเสียดาย
จริงถ้าไม่มีใครเอามานี่ผมว่า เสียชาติปลาจริง
ใช่
แล้วเราต้องจองไหม
ตอนนี้อ่าสามารถ จองออนไลน์ได้ครับ
เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
ครับ
โอเคท่านผู้การครับผมว่าน้องๆบอกว่าเราประมาณนี้ก่อนนะทีมงานเชิญครับ ท่านผู้การครับเราตัดเข้าเนื้อหารายการนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็ได้ค่ะ
อยากเรียนถามว่าเมนู Ocean and Chips นี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
Very good
ครับ
อร่อยมาก
ต้องบอกว่าเป็นคนไม่กิน fish and chips นะคะแต่นี่คือครั้งแรกที่กินแล้วแบบชอบมาก
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ